สวัสดีค่ะ วันนี้วันพฤหัสนะคะ เวลาสี่โมงครึ่งนะคะ ก็ชิวๆเอ่ยๆอะไรก็ไม่รู้ว่าอารมณ์อะไรไม่รู้ว่าอารมณ์แบบมันชื้นหรือเปล่าจีจี้เป็นอารมณ์แบบไหนวันนี้
มันเหมือนฝนมันจะตกอ่ะใช่ไหมพี่แจ๊ค
เออมันจะตกค่ะเอานั่งนิดนึงค่ะตัดผมสิคะเออ เก้าอี้นะคะ ขาหลุดไปหลายตัวมาก ตอนนี้พี่มีปัญหาเรื่องขาเก้าอี้ อย่าลากอย่าถูนะคะ
ไม่ใช่พอจีจี้นะพี่แจ๊ค
เวลาเขาตัดผมผู้ชายอยู่เขาจะแอบมาแอบส่องน้องนิดนึงค่ะ นิดนึงค่ะแอบส่องน้องนิดนึงค่ะไกลๆเลย เห็นหน้าชัดไหมค่ะ เวลาเขาตัดผมผู้ชายเขาชอบแอบแอบเป็นแบบหวานๆอันนี้ชื่อน้องพอสนะคะหล่อ
เจ็ดนาที
ก็ตอนนี้เดินแบบด้วยใช่ไหมครับ ครับเดินแบบแล้วก็ยังไงเดี๋ยวพี่แจ็คจะ add ไอ จี น้องพอสนะคนไหนอยาก follow น้องพอสตอนนี้มีคน follow เยอะไหมคะ
เออจะห้าพันละ
จะห้าพันแล้วนะคะ ถ้าเขาถอดผ้าโพสอ่ะจะประมาณ สองหมื่น ต่อวันนะคะ แต่เขาไม่ทำนะคะ มาดูนี่เราเร็วไปดู น้องคนหนึ่งค่ะทักทายกล้องนิดนึงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ใครคะเนี่ยใครคะ
เบสเองค่ะ
น้องเบสนะคะชนิดาภานะคะ
ใช่ค่ะ
ช่องสามค่ะ
สามค่ะ
ตอนนี้เพิ่งละครเพิ่งปิดไปคิวบิกนะคะ
ใช่ปิดคลินิกไปค่ะก็ตอนนี้ถ่ายเรือลิสยาอีกเรื่องหนึ่งอยู่ค่ะ
เรือนริษยา
ใช่
ค่ะ ก็เราไม่บอกว่าคิวบิกมันเป็นอะไรยังไงนะ
ใช่
อยู่ช่องสามแต่ว่าละครนี่ฟอร์มใหญ่มาก ดาราเยอะมาก ใช้ดาราเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ลองดูนะคะนี่ค่ะ แต่คิวบิกมีเละมาที่นี่เยอะนะ วันนั้นใครมานะพี่ตาวลิศแล้วก็พี่ผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงคิตตี้
อ๋อพี่ตาวลี อืม
มิ้นท์ชลิมิ้น
มิ้น
มิ้นชาลิดาแล้วใครเยอะแยะไปหมดเลยคิวบิกแต่เขามาติดต่อพี่ไปเล่นเดี๋ยวพี่ไม่ว่าง ทำผมมาดูเครื่องนี้นะคะ เครื่องนี้ setting perm นะคะ น้องดัดผมอยู่ มีปัญหายังไงนะคะ เรื่องผมนะคะ
ก็คือผมตอนนี้มันฟีบอะค่ะใช่แล้วก็ถ่ายละครเรื่องเรือนลิสยาเนี่ยจะเป็นดัดผมหยิกทั้งเรื่องอะไรเงี้ยค่ะแล้วปัญหามันคือเวลาดัดเนี่ยผมมันคลายเร็วนะคะเวลาดัดม้วนแกนในเรื่องอะค่ะเขาก็ต้องมาแบบซ่อมผมตลอดอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เลยวันนี้เลยมาดัดแบบถาวรเลยนะคะเพื่อที่จะได้มีเชื้อ
ใช่ดัดถาวร ดัดดิจิตอล ดัด setting perm น้องไม่เคยดัดเครื่องแบบนี้นะคะมีแต่ดัดแกนนะคะ
ใช่ ไม่เคยค่ะ
นิดนึงอลังการมาถ่ายรูปให้ไหม
พลังงาน
เดี๋ยวถ่ายรูปให้นิดนึงไหมน้องอามาเนี่ยน้องเบสถ่ายรูปโอเคเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวมันจะส่องไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวกันนะน้องเดี๋ยวพึ่งนะขอไปไกลๆไปถ่ายรูปน้องเบสก่อนตอนอลังการงานสร้าง
ถ่ายรูปถ่ายรูป
นิดนึงค่ะอ่าหนึ่งสองเดี๋ยวนะลูกหนึ่งสองเลิศอยู่พอแล้วค่ะ ถ้าผู้หญิงเราถ่ายแป๊บเดียว ถ้าผู้ชายถ่าย